มันชน
จะชน
เฮ้ยใครไม่ได้ปืนไม่ต้องวน
เด็ก LK 4-5 คนเองมั้ง
ไอเวกเตอร์ขาววะ
ไอพี่กลุ่มใหญ่ตรงไหน
เขาลงเขาตกคนนึงนะเขาตกคนนึง
ซ้ายมึงวิ่งไปซ้ายมึงวิ่งไปซ้ายมันอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
เขาวาง EMP
รอก่อน
กูมึงไม่ต้องลงเดี๋ยวค่อยวนกลับไปหาเพื่อนวนกลับไป
เพื่อนเราเหมือนคนนึงตรง EMP เห็นไหม
เขาก็กระเด็นเข้ามาใน EMP ค่ะ
ยิงนัวก่อนยิงนัวก่อนค่อยลง
เอออ่ะ
เหมือใครอ่ะ
เติมเขาเอาไปแล้ว
ไม่เป็นไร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 
ผมโดน
ไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยถ้าจะลงจะลงตรงกลางด้วยถอยมาหน่อยนะเว้ยมันลงก่อนเราด้วยถอยมาหน่อยถ้าจะลงอ่ะ
รีบลงวะนะ
ถอยมานิดนึงเราค่อยลง
ลง
ออกนะตอนนี้อย่าเพิ่งลงนะ
ปืนกดหนักมากเลย
ปืนลำโบนะพี่ปืนลำโบนะพี่
ต้องมาลงนะ
ทำนะพี่มี
ไอ้สั่งไฟหน่อยใครอยู่ใครสั่งไฟหน่อย
มาลงพี่มาลงพี่
เอาเป้าลงพงพี่แบร์
พี่ชักเอาปืนข้างไหนพี่ชัก
ผมโดน
เลยพี่ชักเลือกเลย
ติดกำแพงติดกำแพง
อะไรนะ ปวดหลังบ้านเป็นไง
ได้
เอ้ยมาลงตรงที่แบร์ไอ้จะลง
ถอยใกล้ๆหน่อยแบร์ถอยใกล้หน่อยมันได้เสร็จก่อน
ไม่จะลงเลย
โดนซ้ำอยู่ผมโดนซ้ำอยู่ติดกำแพง
เพื่อนลงเลย เล่นที่วงเล่นที่วงเล่นที่วง
มาวงมาในวงมาในวง
ปืนยิงปืนยิง
เนี่ยมาเล่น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 
ลงต้องลดนะ
ปืนไหนแล้ว
ตายหนึ่ง
นี่เบียดเลยท้ายกลางด้วย มาแล้วต้องสวยไว้ต้องสวยไว้
ใครแม่งโดนง่ายอย่างหลังบ้านวะ เพื่อนเยอะ
ดึงศพไปอะไรดึงศพไป ทำยังไงหน่อย
ไปเล่นดิอย่าอุ้มศพไปเล่นดิอย่าอุ้มศพไปเล่น
ศพเขาดึงศพ นะเขาดึงศพไปเยอะดึงศพไปเยอะพี่รักโทษพี่
ศพมันมาอุ้มศพมันมา
ดึงศพเพื่อนชุบ
พีสองนะ EP 2 EP
บอสยิงหน่อยบอสบอสยิงหน่อยบอส
ไม่ใช่
บอสยิงหน่อยบอส
ศพ
หลักไฟมันแผดแอบไม่ได้เอาศพมาข้างหลังสู้เอาศพข้างหลัง
ไออยู่
มีใครมารีหลังบ้านเราป่ะมีใครมารีป่ะมารีหน่อยรอยิงอยู่
อุ้มศพมาดิตีแล้วอุ้มศพมาด้วยดิดึงศพมา
ไปรีคนนึงไป
ปืนโลนปืนลำโบโลนปืนลำโบโลน
เฮ้ยขอปืนหลังบ้านหน่อยขอปืนหลังบ้านหน่อยขอปืนหลังบ้านหน่อย
ที่เหลือไปหาบอส บอสจะรอรีให้ไป
เข้าเลยรีเลยเข้าไป
รันอยู่
มุดเข้าไปดิรอยิงอยู่
บอกเพื่อนเข้าบอสด้วยเว้ย รอยิงอยู่มึงเชื่อใจบอสหน่อย
เพื่อนด้วย
ศพเพื่อนเยอะนะ
ไม่มีใครมามุดเลยวะ
ไม่มีคนมุดครับ
มาหลังบ้านได้ป่าวะ
มุดหน่อยผมพี่มุดพี่
มามุดวิดีโอน่ะวิดีโอมันยิงกูได้
ยิงหน่อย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 
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
พี่ชักระวังระวังวิกเตอร์พี่ชัก
กูจะโดนจับแล้วนะ
ผมออกกล้องนะออกกล้องนะพี่ชัก
เฮ้ยจะโดนจับไปแล้วจ้า
ไปบ้านเลยไปเลยมาเขาเลยไปเลยมาเขาเลย
ออกเลยรีไม่ทันหรอกออกเลยออกเลยคุณออกเลย
ตายกันหมดแล้วเหรอ
ใครยังไม่ตายบ้างรับเลยดิ
ตายลงไปคนเดียว
เราลงเช้าเขาว่ามันไม่รู้ว่าเราไม่พร้อมอ่ะ
ใช่เมื่อกี้มือพี่ ผมออกไปนะพี่ชัก
ออกเลยเราช่วยเคสดีกว่า
โอเคพี่
มันคนให้ไปรับตายหาแล้วเหรอฮัลโหล
ผมโดนซ้ำเอ๋ย
เฮ้ยจะเหลือแค่นี้ไม่ได้ได้ไอ้เหี้ย
ไม่ท่านน่าจะเหลือพี่กับผมสองคนพี่ชัก
เออเชิด
ซ้ำอยู่
ไอ้เหี้ยหมดวอ
ไม่นายอยู่ไหนนาย
ซ้ำเอ๋ยอยู่ในไฟเนี่ย
โอเคไปแล้วพี่
ทำไมปืนเราเหมือนไม่อยู่บ้านเขาเลยวะ
รับอะไรบอกมาแล้วพี่
ฝั่งที่เขาวิ่งมาฝั่งนี้เขาเข้ามาแล้วเหมือนกันวิ่งอยู่สองคน
ตายหมดตายหมด เฮ้ยจิงกัง
วิ่งไว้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 แอบได้แอบ
อยู่ที่รั้วริมขวาเวลาเข้ามาจากไอ้ทางเหล็กอ่ะ
เออกำลังวนกลับไป
ทำไหนป่ะพี่หลังโกดังผมเปลี่ยนโกดัง
พี่ชักไปรับใครคนนึงได้ไหมพี่
ตรงไหน
พี่ชักรับใครใคร
พูดมาได้อยู่ตรงไหน
โกดังพี่หลังโกดังที่พี่เหินขึ้นไปอ่ะ
โอเคไปรับเฮียใกล้ลงสตีนด้วย
เข้าสะพานเหล็กมาเลี้ยวซ้าย
แอบไว้เดี๋ยวฉบไปข้างหลังเลยใช่ป่ะไม่ใช่ในโกดังใช่ไหม
LK มีแต่พวกทีมเดียวผมว่าละมันพร้อมฉกบอสตลอดมันจ้องจะเอาบอสนักมึงก็โง่ให้มันนั่งถอนหงอกมึงกูอีจากเจาะแจ๊ะมาละจ้า
เพื่อนอยู่ตึกหน้าซ้ายมือ
เฮ้ยมาที่มาที่มาที่เฮ้ยสวย
พี่ขึ้นคันนู้นไปพี่ขึ้นคันนู้นไปเดี๋ยวกูรับมันทูเอง พี่ชักไปวันทูอยู่ไหนวันทู
ที่หลังโกดัง
ตรงไป
ตรงที่มันเป็นเทาตรงที่มันเบิกรถได้
เออกูเห็นแล้ววันทูเห็นแล้ว
มีไม้ไหมมีใช่ไหม
มีครับมี
เออเดี๋ยวไปกูน่ะไปเคส
แต่ไม่ค่อยครบนะแต่ครบได้อยู่
เขาออกนอกเมืองแน่เลย ว้าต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 ัน ตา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 
ทางรถก็ได้นะพี่ทางรถก็ได้
ไอ้นายเหม่อเหรอสันดาน
8กี่โมงแล้วพี่คิดดิ
8 นาที
ค้าง8
นู่นครับข้างหน้าโอเคครับนู่นครับโอ้
ไปแล้ว
เกียร์ไปแล้วโมมาชนกูในเออ
เฮ้ย จอมาดิมาดิใจรุ่นต่อใจ ต่อรุ่นต่อ มาตำ
ชาติไปไหนพี่
บ้านติ๊ก
ใจรุ่นต่อ
มาเรื่องผมให้
บ้านซิกซิก
ผมให้วันทูบนพารถนะให้มันช่วยบัม กำลังไปพี่ซิกซิกแฟมใช่ปะ
เรียกดิหลอดร้องดิหลอด ลงไปเอาศพลงไปเอาศพ
บ้านของไม่ทิ้งครับ
เอาศพขึ้นมาก่อน
ขึ้นมาเอาปี้ไม่ต้องตีนะ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถรถ
ไปแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มันอุ้มหลายเคสเลยนะ เอาแค่นี้ก่อนนะ
อุ้มสองอุ้มสอง
ไปไหนต่อติ๊กไปไหนต่อ
ต่อ
เพื่อนรออะไรใช่ป่ะเคสหนึ่ง
ได้มาเคสหนึ่ง
ตำรวจไปแล้วเหรอ ญาติมันมาในค่ายทหาร
ตอนนั้นนะพี่
เฮ้ยมึงรอดแล้วมึงไปพาวรถมึงรอดแล้วมึงไปพาวรถแล้วมึงรอวิ่งตามรอตามพวกกู ไปช่วยเพื่อน
นะตบเพื่อนตำรวจตบเพื่อนตบเพื่อน
ชักอะ
อันนี้อยู่ไหนกันพี่
ตบเพื่อนนะตำรวจ
ไอ้วันทูไป
เฮ้ยชนศพเพื่อน
ตำรวจนะ
เฮ้ยมันนี่หว่าไอ้เหี้ยมัน มันจะเอาเราด้วยดิควยมันมาไอ้สัตว์เอ้ย
ตำรวจแล้วเราบอกว่าตบเพื่อนดีเราต้องทิ้งเพื่อนละ งั้นเราไม่น่ารอดละ
พี่โอปี้อยู่ไหน
ติดต่อบอสติดต่อ
มึงชุบเลยชุบศพเลย อย่าเพิ่งไม่ได้อย่าเพิ่งรอ
ไม่มีตังพาไอ้เหี้ย
เคสหนึ่งกูจะเฟอร์
ขับไปก่อนขึ้นรถขับไปก่อน
100 โลเบิกได้ป่ะพี่
ไอ้เหี้ยยาประเด็นมันยามันตามนี่แหละไอ้สัตว์
กูจะตัวหลุดกูจะตัวหลุด
วนกลับมารับพูดได้ปะ
มีใครไหมสะพานหลุดเมืองสะพานหลุดเมืองตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุด
ไม่ใช่กูก่อนเล็ก มาเด็กค่ายทหาร
กำลังไป
วนกลับมาได้ไหม
เดี๋ยวกำลัง
ไปพี่
เอาสะพังเลยควยโดนชนพังเลย
แต่ยังนะครับบอสมีของ
ลมโบใครอะเพื่อนเราปะ โดนตำรวจไล่ป่ะมันจอดแล้วให้ตำรวจนี่เลย จอดมอบตำรวจเลยมันโดนญาติ
ไอ้อยู่ไหนพี่ทักอยู่ไหนพี่
ค่ายทหารอ่ะ
ผมไปรับหลุดเหรอ
เราต้องลองดู อยู่ที่เดิมอ่ะบอสอยู่ไหน
ขึ้นมาขับขึ้นมาดิขับขึ้นมา เห็นมาแล้วขับขึ้นมาอีกขับขึ้นมาอีก
ไม่มีเคสหนึ่งเบลเลอร์
โดนแน่เหรอ เลี้ยวถอยหลังมาถอยหลังมาถอยหลังมาเลยยาวเลยถอยหลังยาวเลยยาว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 
แตกเบลเลอร์ขวาหลังแตก
ตำรวจครับเพื่อนครับตำรวจ
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
ไปเร็ว
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนตำรวจครับดูก่อนเพื่อนนะ
ชุบแล้วชุบเลยชุบเลยชุบเลย
เพื่อนนะเพื่อน
เปิดวงแดงได้ครับเปิดวงแดงได้ครับ
ตำรวจเขาจะตีครับเขาจะตีเขาตีครับเขาเพื่อนผมครับ
เปิดวงแดงนะครับเปิดวงแดงนะครับ
เขาผมเพิ่งไปแย่งจากเขามาเมื่อกี้ครับเขาเป็นคนทุบตำรวจ เขาเป็นคนทุบครับเมื่อกี้
ผมท้าตลอ แล้วมาจับเลยอะไรผมจะรู้ไหมล่ะ
เปิดวงแดงนะครับเปิดวงแดงนะครับตำรวจไล่หน่อยครับไล่หน่อยครับกระจายกระจายครับไล่ต่อ
โอ้ญาติมันเยอะว่ะ
ตำรวจครับลำบัวเขายิงครับ
ตำรวจมึงจะออกจริงอ่ะ
เขาตีครับตำรวจเห็นไหมครับเขาตีครับ
ตลอก็เอาคนโดนจับไปดิครับตลอเอาคนโดนจับไปดิ
อ๋ออ๋ออะไรอ่ะ ตำรวจ
ตำรวจครับ
เอา
กันหน่อยกันหน่อย
เอาไปดิครับตลอเอาไปดิครับ
เอา
เอาไปดิครับตลอ
เอาลวด
ไปครับเอาไปครับ
เฮ้ยลวด ไหวไหมดิ
เอาไปแล้ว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 
เอา ไอ้เหี้ยไหวไหมเดี๋ยว ตลอกลัวคีราเฉยไอ้เหี้ย ไม่เปิดวงแดงวะ ได้ทำอะไรไม่ถูกแหละ โดนนะเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวคุณตำรวจไปส่งคนโดนอุ้มได้ไหมครับ
ปล่อยกูโดนต่อ
ไปส่งที่ไหนครับเอาใกล้ๆนะ
ที่ปลอดภัยได้ไหมครับ คนลุมล้อมไหมครับตอนนี้
เอาจริงครับคุณตำรวจไปยังไม่ได้อะ
ผมออกไม่ได้นะ ชิบหายละ ชิบหายละ โอ้โห ลวดทิ้งกูอีก โอ้เชิต สนุกเลยเดี๋ย
เก่งไม่ต้องเล่นเก่งไม่ต้องเล่นไม่ต้องห่อไม่ต้องห่อไม่ต้องห่อ ตัวนี้เดี๋ยวกูฟีดเอง
เบมไป